ครับสวัสดีครับ
จิดิสไรเดอร์ครับ วันนี้อยู่กับทาง Arai Thailand นะครับผมวันนี้อยู่กับบอลนะครับผม
ครับผม
ครับจะเป็นตัวแทนในการที่จะให้ความรู้เราต่างๆ ในวันนี้ที่จะมาที่นี่นะครับผมแล้วก็แนะนำหมวกสินค้าต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีให้แนะนำประวัติของ Arai ด้วยนะ
ครับผม
ว่าอันนี้ผมเรียกถูกป่ะเนาะว่า Arai เนาะ
ใช่ครับมันมันเรียกได้สองชื่อครับ Arai ก็ได้หรือว่าถ้าเรียกไทยภาษาไทยก็
อ่า ครับผม อะไรก็ได้
Arai
Arai นะอ่าเพราะบางคนอาจจะสงสัยว่าใส่หมวกอะไรแล้วเขาชอบถามหมวกอะไรหมวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืมใช่ครับผมครับ
เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้อยากจะให้ลองเริ่มต้นของประวัติที่มาคร่าวๆดู
อ่าประวัติที่มาของ Arai เนี่ยจะเป็นอ่าเกี่ยวกับการสร้างหมวกทหารนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อ่าฮะ อืมอืม ครับ
อ่าแล้วก็มาพัฒนาเป็นหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์เพราะว่าคนที่ทำเนี่ยชื่นชอบในการขับมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ผมจะบอกเป็นคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถค้นหาใน
อืม อือฮึอือฮึ ครับได้ได้ได้
Google ได้เลย
อืมโอ้
ครับผม
โอเคครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเริ่มในของวัตถุดิบที่มาวัสดุในการผลิตขึ้นมา
ครับผม
อ่าว่ามันเริ่มต้นจากยังไงบ้าง
ก็ รุ่นแรกอ่าอันเนี้ยจะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะเป็นรุ่น
อ่า อ่า
อาร์ เจ็ด Vivo
อ่า ไอ เจ็ด Evo
อันนี้ก็จะเป็นหมวกอ่าเป็นแนว sport racing หรือว่ารถที่ใช้ความเร็วสูง
อ้าวโอ้ หมายถึงว่าเป็นตั้งแต่เป็นตั้งแต่หกห้าศูนย์ Big Bike ขึ้นไป
ใช่ครับผมครับ
แบบนั้นอ่าครับผม
แล้วก็อย่างสมมติอ่าเมื่อกี้ที่พี่ถามว่าโครงสร้างมันมาจากอะไรก็คือตัวเนี้ยจะเป็นโครงสร้าง
ครับ อืม
super fiberglass
โอ
ใช่
้
อันนี้แบบฉบับของ
ครับผม
Arai
เป็นแบบเฉพาะทางทางนี้เลยเรียกว่าเป็น
ใช่ครับผม
อืมสมบัติ
อย่างที่เห็นก็จะเป็นลายกราฟิกแล้วก็มีทั้งสีพื้น
ครับผมลายกราฟิกอ่าลายสีพื้นเรียบๆเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมอืมเรียกว่ามันเป็นเริ่มทั้งแถบแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อลงมาอย่างนี้เลยมีทั้งแบบด้านมีทั้งแบบสีเรียบแบบมีแบบ coat coating ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะมีพวกลาย
จะมีสีดำด้าน
limited อย่างเช่นลายนักแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นอย่างเช่นลายทีทีอย่างเงี้ยครับ
อืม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  ครับผมอ๋อ
อาจจะเป็นรายการที่แข่งขันครั้งหนึ่งอ่าหนึ่งปีอาจจะมีครั้งหนึ่ง
อ่า ครั้งเดียว
ใช่แล้วก็จะเป็นลายที่ทำจากรายการแข่งขันนี้โดยตรงก็จะเป็นลายที่ค่อนข้างหายาก
อ๋อ โอ้จะเหมือนกับเป็นหมวก
ครับผม
limited ไปเลย
ใช่ครับผมวันนี้ผมยกตัวอย่างก็อาจจะมีได้หลายลาย
อื ม ครับผมครับ อืม เรียกว่าแล้วในเรื่องของตัวนวมนะครับผมสามารถที่จะแกะทำความสะอาดซักออกมาได้ใช่ไหมครับผมในการถอดได้
อ่า อันนี้ถอดได้ครับ
ถอดได้หมดเลย
ถอดได้ทั้งใบเลยครับ
ทั้งใบเลยว้าว
แต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ
อ่าเป็นแค่เฉพาะบางรุ่นอ่าแล้วก็เรื่องของการที่ผู้ที่อ่ะอย่างสมมติอย่างเคสผมเนี่ยใส่แว่นตาเรียกว่าทางอะไรก็คือรองรับได้หมดเลยใช่ไหมครับผมสบายสบายเลยอ่า
ครับผม สบายครับอ่าอันนี้ผมเปิดให้พี่ดูนะขออนุญาตนะครับ
อ่า ได้เลยครับผมเอาเลยครับผมเชิญเลยครับ
อ่า อ่า อาร์ เจ็ด Vivo ตัวนี้จะมีรองรับขาแว่นตรงนี้ครับลูกค้าสามารถใส่แว่นได้เลย
อ่ามีรองรับ ครับผมมีช่องรองรับในของแว่นนะครับในตรงนี้ด้วยโอ้สุดยอด
ใช่ ครับผม ครับ
เลยครับผมเรียกว่าระบบสายก็เป็นแบบ ดี ดี Ring เนาะเป็นแบบ
ครับผมอันนี้อ่าจะได้มาตรฐานของโลกที่เป็นสาย
ดีดี Ring หมดเลย อ่า
ดี ดี Ring นะครับ
โอ้โหครับผมเรียกว่าผ่าน
ครับ
อี ซี อี เรียบร้อยเลย
ของเราได้มาตรฐาน อี ซี อี อาร์ยี่สิบสองศูนย์หกครับ
อีซี อาร์ สองศูนย์หก ด้วย
ครับผม
นี่นะครับผมเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับผมตรงนี้มีหลายมาตรฐานอีกแสดงว่าขนาด
มีหลายมาตรฐานครับผม
เอฟ ไอ เอ็ม ก็ต้องมีรองรับไว้แล้ว
อ่า เอฟ ไอ เอ็ม เป็นบางรุ่นเหมือนกัน
เป็นบางรุ่นนะครับเป็นบางไซส์ด้วย
ครับผม ใช่เป็นบางรุ่นดีกว่าครับ
ได้ เป็นบางรุ่นดีกว่าโอเคครับผมแล้วราคาล่ะครับผมเรื่องของราคาเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม อ่า ราคาใช่ไหมครับราคาถ้าเป็นลายกราฟิกก็อยู่ที่
อืม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับแต่ว่าถ้าเป็นลาย limited อย่างที่ผมยกตัวอย่างผ่านไปก็คือ ที ที จะอยู่ที่
อ่า
สามหมื่นสามพัน บาท
อ่าคือเป็นตั้งแต่สามหมื่นเป็นต้นไปแล้วก็สองหมื่นกว่าๆนะครับผมเรียกว่าเป็น
ครับผม ครับผม
rate สอง rate ดีกว่าเนาะครับแล้วถ้าสีเรียบสีเรียบแบบนี้
ครับผม จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทครับ
สองหมื่นหกพันบาทนะครับผมเรียกว่าคืออันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยแต่ต่างที่ลวดลายต่างๆแล้วก็ในการผลิตหมดเลยเนาะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคที่ว่า
อ่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Arai นะครับ
อ๋อเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ครับผมอันนี้รุ่นใหม่ครับแต่ก็ออกมาได้ประมาณตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วครับ
อืม ต้นปีที่แล้วแต่ถือว่าเป็นตอนนี้คือเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกแบบมาครับผมว้าว
ใช่ ใช่ครับผม ก็จะเป็นรุ่นคอนติก
คอนติกอืมคอนติกเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็มีระบบ
ครับ
ดี ดี Ring เหมือนเดิมเหมือนอะไรหมดเลยใช่ไหมครับโอ้ว้าวแล้วก็เป็น
ครับผม ครับ
rate ที่จับต้องได้เลยเนาะราคาสีเรียบเลยแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
อืม
อ่ะแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นแนวสปอร์ต
โอ้
สปอร์ตได้ touring ได้
อ๋อเป็นสปอร์ตได้ด้วย touring ได้ด้วย
racing ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ๋อมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็คือใช้ร่วมกันได้
ใช่ ถูกต้องครับเหมือน
เหมือนกับว่ารองรับความเร็วสูงได้
ใช่ครับเหมือนกับเขาทำรุ่นนี้ออกแบบอ่ะออกแบบมาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์
อือฮึ
อ่าลูกค้าขับขี่ได้ได้หลายแนวได้ทั้งแนวสปอร์ตได้ทั้งแนว racing
อืม
อ่าได้ทั้งแนวคลาสสิกแต่มันจะไม่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์
touring ก็ได้อ๋อคลาสสิกก็ได้ อ๋อครับผมก็คือหมายถึงว่าฝั่งนั้นจะเป็นทาง
ใช่ครับผม
super super sport แล้วก็เป็นสปอร์ตเลย
แต่อันนี้จะสปอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จ๋าๆเลย สปอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยโอ้
ใช่ครับผมครับ
ครับผมบลูทูธล่ะครับผมเรื่องของบลูทูธรองรับหมดแล้วเนาะ
อ่าเรื่องบลูทูธไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงก็คือรองรับ
รองรับทุกรุ่น
รองรับทุกรุ่นแล้วนะครับผมอืมเรียกว่า
ครับผม แล้วก็เรื่องเก็บสายหรือว่ารายละเอียดเวลาลูกค้าใส่บลูทูธสามารถเก็บรายละเอียด
ครับ อือฮึ
ใต้รอบคอได้เลย
ใต้รอบคอได้หมดเลยโอ้โห
ใช่แล้วก็ทางร้านเรามีบริการติดตั้งบลูทูธฟรี
ไอ้ยะ
อ่า
มีติดบลูทูธให้ฟรีด้วยนะครับโอ้โห
ใช่ครับ อย่างวันนี้พี่ซื้อ อาร์ เจ็ด วี Evo Line Nagano ผมก็ติดบลูทูธให้พี่ฟรี
อ่า โอ้ขนาดโอ้แบบนั้นเลยเป็นเป็นการ
อันนี้ผมไม่คิดเพิ่ม
service ของที่นี่โดยตรงนะครับ
ความจริง service มีอีกเยอะครับผม
อ๋อมีอีกเยอะอยู่อืมเรียกว่าต้องมาเป็นลูกค้ากันที่นี่นะครับผมอ่าสำคัญคือต้องมาเป็นลูกค้ากันที่นี่นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับผม
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะถัดไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราตามกันไปฝั่งนู้นเลยกันทางฝั่งนี้นะครับผมทางนี้จะเป็นหมวกสไตล์วินเทจนะครับผมเราจะให้ คุณบอลเขาได้ลองเกริ่นทั้งหมดเลยนะว่าเป็นคอนเซปต์มายังไงนะครับผมแล้วก็เป็นชื่อรุ่นอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเอาเอาเลยครับผมให้บอลได้เล่าเลย
ครับผมสวัสดีครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Concept X นะครับจะเป็นหมวกแนวคลาสสิกวินเทจ
ครับ อืม
แบบเต็มใบ
อืมอืมอืม
อ่าเพราะว่าหมวกคลาสสิกมันมีหลายแบบ มันจะมีแบบเต็มใบแบบครึ่งใบอ่า อันนี้จะเป็นลายกราฟิก อันนี้จะเป็นสีพื้นนะครับ
สีพื้นอืมครับผม
อ่าเราพูดถึงโครงสร้างทุกคนต้องอยากดูโครงสร้างโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสแตกต่างจากรุ่นนู้นจะเป็นซูเปอร์ไฟเบอร์กลาส
ได้ ใช่ เป็นไฟเบอร์กลาส อืมอืม อ๋อฝั่งนู้นเป็นซุปเปอร์
อันนี้จะลองมารุ่นน้องใช่ครับ
ลองนี้ลงมาแต่ก็ให้ความน้ำหนักที่เบา
อ่าน้ำหนักน้ำหนักนี่ก็พอตัวครับจะบอกว่าน้ำหนักเบาก็ไม่เบาเท่าไหร่
เบาและแข็งแรง อืมอืมอืม
เพราะว่าหนึ่งมาตรฐานที่ดีผมเชื่อว่าน้ำหนักต้องมีตามมา
มีเกี่ยวข้องมา
มีเกี่ยวข้องมาใช่ครับผม
อ่าโอเคครับผมอ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็เรื่องช่องลมตัวนี้จะไม่ค่อยมีช่องลมระบายอากาศมากเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเขาเขาอ่าเขาออกแบบมาเพื่อคลาสสิกวินเทจเขาอยากให้เรียบให้ทรงจะเหมือนรูปไข่
อืม ครับผม
ถ้าถ้าเพื่อนๆสังเกตดู
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็เรื่องช่องลมจะมีข้างหน้านะครับสามารถเปิดปิดข้างในได้
มีด้านหน้า อ๋อมันเปิดปิดด้านในเป็นการเหมือนกับเป็นช่องลมซ่อนด้านในโอ้
ด้านในครับเขา ใช่ครับผมใช่
โอ้นี่ ความรู้ใหม่แบบว้าว
เขาดีไซน์ให้เรียบให้สวยให้ดูแบบคลาสสิกที่สุด
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็มีช่องลมคิ้วนะครับ เปิดได้สอง step
เปิดได้สอง step เลย
อ่า แล้วก็ภายในสามารถถอดซักได้เหมือนกับรุ่น
ครับ
อาร์ เจ็ด วี Evo ครับ แต่รอบคอไม่สามารถถอดได้
อือฮึ
ถอดได้เฉพาะแก้มรอบหัวครับผม
อ๋อ อ๋อเฉพาะแก้มแล้วก็ด้านบนรอบหัวเท่านั้นนะครับอ่าอ่าโอเคโอเคครับผม
รอบหัวใช่ ครับผม แล้วก็ลูกค้าที่ใส่แว่นตาสายตาสั้น
อือฮึ
อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืม
Arai ออกแบบมาจะมีช่องใส่แว่น
ก็รองรับเหมือนกับทางฝั่งนู้นเลยอ่า
ใช่รองรับครับผม
ครับผม
แล้วก็รุ่นนี้นะครับราคาลายกราฟิกอยู่ที่
ครับ
สองหมื่น
ครับผม
อ่า สองหมื่น กลางๆ
สองหมื่นกลางๆอ่าแล้วถ้าเป็นสีเรียบล่ะครับถ้าเป็นสีเรียบแบบนี้
ครับผม สีเรียบจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กลางๆอันนี้จะเป็นรุ่น Renegade V ครับ
อ๋อหนึ่งหมื่นแปดพันกลางเล่าเลยได้เลยครับผม Renegade V
อ่า จะเป็นอ่าไปออกแนวสปอร์ตได้
ไปทางสปอร์ตได้ racing ได้ครับ
racing ได้ คลาสสิกได้จะเหมือนกับรุ่น Contic
ต้องเหมือนเรื่อง Conti เลย
แต่ Contic เป็นรุ่นใหม่กว่า
อ๋อครับผม
ครับผมก็จะแตกต่างกันที่ภายใน
ว้า ว ภายใน
แล้วก็เรื่องช่องลมตรงนี้
อ๋อเรื่องของช่องลมดีไซน์ต่างๆที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับผม
ดีไซน์ ใช่ครับผม ครับ
อืม
แล้วก็โครงสร้าง
ครับ
จะเป็นไฟเบอร์กลาส
เป็นไฟเบอร์กลาส
ใช่ครับช่องลมก็จะมีตรงคางสองจุด
ครับผม ครับผม
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงชิว
ตรงชิงเหมือนเดิมแล้วก็ช่องลมด้านบนอย่างนี้
แล้วก็ข้างบน ใช่ครับผม
ครับผม อืมโอ้โหเรียกว่า สวยงามทุกๆใบเลยและมีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละรุ่นเลยจริงๆนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
อืมอืมสวยสวยสวยเลยครับผม
ครับ ส่วนราคา อ่า อันนี้ส่วนราคานะครับสีพื้นก็
อ่าราคา ครับ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ส่วนลายกราฟิกก็สองหมื่น
สองหมื่นครับผมโอเค